มาจ้าไปเที่ยวเวียดนามกันวันนี้เรานั่ง MRT จากท่าพระไปลงดอนเมืองถึงแล้วก็เติมพลังกันก่อนข้าวมันไก่ร้านนี้อร่อยมากนะที่ฟู้ดคอร์ท flight บินแอร์เอเชียรอบ6โมงเย็นนั่งมาประมาณ 2 ชั่วโมงก็ warp มาสนามบินหน่อยบ่ายที่ฮานอยเรียบร้อยจากนั้นเรียก Grab ไปที่โรงแรม ระหว่างทางแวะเติมน้ำมันด้วย ปั๊มน้ำมันที่นี่จะเป็นแบบบริการตัวเองนะทุกคน ที่พักของเรา2คืนแรกจะอยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบฮวานเกียม ซึ่งรถติดมากเพราะกลางเมืองสุดๆ มาถึงแล้ววิกเตอร์เมโทรโพลิสจ้า ห้องพักของเราอยู่ที่ชั้น 6 มีสมาชิกมาก่อนล่วงหน้าแล้ว 1 คน ฉะนั้นทริปนี้จะมีสมาชิกทั้งหมด 3 คนด้วยกัน ห้องที่เราจองไว้เนี่ยจะเป็นเตียงเดี่ยว 3 เตียงเลยนะ ไม่ต้องมีใครนอนเตียงเสริม อุปกรณ์ต่างๆก็ครบครันห้องน้ำสะอาดดี ออกไปหาอะไรกินกันยามค่ำคืนที่นี่คึกคักสุดๆ เดินมาไม่นานก็พบกับเฝอไก่เจ้านี้นะจ๊ะ รอไม่นานเฝอไก่ก็มาเสิร์ฟหน้าตาจะประมาณนี้ มีเส้นมีไก่แล้วก็ต้นหอม เอาจริงน้ำซุปร้อนมาก บวกกับอากาศที่ร้อนอยู่แล้วก็คือร้อนไปอีก ส่วนรสชาติถ้าไม่ปรุงเลยก็อร่อยอยู่ แต่ถ้าอยากเพิ่มความนัวสามารถใส่พริกที่อยู่บนโต๊ะได้ ของคาวจบแล้วไปต่อของหวานกัน เป็นไอติมสิงคโปร์ที่อยู่ข้างๆทะเลสาบ ที่นั่งที่นี่ส่วนมากจะเป็นนั่งยองๆแบบนี้นะ ไอติมเขาเนี่ยจะเป็นไอติมตัดเหลี่ยมประกบขนมปังหรือประกบเวเฟอร์ก็ได้ คืนนี้จบกันที่มินิมาร์ทเราแวะซื้อน้ำซื้อขนมเล็กน้อยก่อนเข้าที่พัก มินิมาร์ทบ้านเขาคล้ายๆบ้านเราเลยแหละ ที่เคาน์เตอร์มีขายบันหมี่ทำสดแล้วก็มีตู้ขนมจีบซาลาเปา แล้วก็จะมีขายเหมือน feel ประมาณมาม่าผัดด้วยนะ ซึ่งเลือกเมนูได้จากด้านบนเลย แต่อ่านไม่ออกดูจากรูปแล้วก็น่าอร่อยเช่นกัน หลังจากเดินทั่วร้านแล้ว เราตัดสินใจซื้อน้ำรสพีชยี่ห้อนี้นะ ก็หวานๆดีอร่อยชื่นใจ ตื่นแล้วจ้า เช้าวันที่2ที่ฮานอยเวียดนามตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกินอาหารเช้ากันที่อีกตึกหนึ่งของโรงแรม และนี่คือลายอาหารเช้าของโรงแรมก็จะมีเป็นโซนขนมปังซีเรียลแล้วก็สลัด ส่วนอีกด้านนึงเนี่ย อย่างหม้อนี้เนี่ยบางวันก็จะเป็นซุป บางวันจะเป็นโจ๊ก อย่างวันนี้จะเป็นโจ๊ก แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพวกเหมือนผัดผัก ผัดไส้กรอก ผัดหมี่ ส่วนใครที่อยากกินพวกออมเล็ตแบบนี้ก็คือต้องสั่งแยกนะ เขามีเคาน์เตอร์แยกอยู่ และนี่คือหน้าตาอาหารที่เราตักมา วันนี้ต้องกินเยอะๆหน่อยเพราะว่าโปรแกรมแน่นมาก ยาวยัน5ทุ่มเลย ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะ แต่ว่าจะเป็นเฝอไก่ ก็คือต้องสั่งเอาที่เคาน์เตอร์ เดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟที่โต๊ะ อิ่มแล้วออกเดินทางกัน ตอนนี้เราเดินหาร้านเฝอ10 ซึ่งมีชื่อเสียงมากๆ แต่ไม่ได้กินนะจ๊ะ มาแวะกินน้ำผลไม้ข้างทางกันก่อน ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาจะเอาผลไม้สดๆเนี่ยมาหั่นเนาะแล้วก็เอาไปปั่น ราคาต่อแก้วก็จะประมาณบ้านเราเลย 40-60 บาท ส่วนที่นี่เนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่น้ำแข็งเยอะๆเหมือนบ้านเรานะ เมนูที่เราสั่ง2แก้วนี้ก็คือเป็นแตงโมปั่นกับฝรั่งปั่น ถ้าใครไม่อยากเดินสามารถใช้บริการ3ล้อถีบแบบนี้ชมเมืองได้นะจ๊ะ มาถึงแล้วสถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกของเราวันนี้ นั่นก็คือโบสถ์เซนต์โจเซฟนั่นเอง ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นโบสถ์คริสต์เก่าที่ยอดนิยมในกรุงฮานอย ตัวอาคารเนี่ยจะเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์ฝรั่งเศส เขาว่ากันว่ามีต้นแบบมาจากวิหารนอตเทอร์ดามของกรุงปารีส เดี๋ยวเราจะเดินเล่นรอบๆแล้วเข้าไปข้างในกัน เพื่อนๆคนไหนที่ใส่กางเกงขาสั้นหรือกระโปรงสั้นมาต้องนุ่งผ้าถุงก่อนเข้ามาข้างในด้วยนะจ๊ะ ออกมาด้านนอกแวะกินของทอดสักหน่อย ร้านนี้อยู่ข้างๆโบสถ์เลย เราเล็งมาตั้งแต่ตอนขามาแล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งข้างในกัน เขาทอดกันสดๆหน้าร้านให้เห็นแบบนี้เลยนะ พวกเราสั่งมาทั้งหมด 3 อย่าง จะมีกุ้งทอด เปาะเปี๊ยะ แล้วก็ก้อนอะไรอีกสักอย่างจำชื่อไม่ได้ ซึ่งจะให้ผักมาเลยตะกร้าหนึ่ง แล้วก็น้ำจิ้มสไตล์อาจารย์อีก 3 ถ้วย อุปกรณ์ข้างๆก็จะมีตะเกียบให้ แล้วก็น้ำจิ้มอีก 2 แบบ feel ประมาณซอสพริกแต่ไม่น่าใช่ หั่นออกมาด้านในไส้ทะลักออกมาเลย ส่วนประกอบของไส้ก็จะมีพวกแครอทหมูสับ หรือไก่สับ แล้วก็วุ้นเส้น เห็ดหอม ประมาณนี้ อาจารย์บ้านเขาจะเบาบางกว่าบ้านเรานะ คือรสชาติไม่ได้เข้มข้นเหมือนพวกหมูสะเต๊ะแต่ ทางร้านเขากำลังปั้นกุ้งทอดสดๆอยู่ข้างๆโต๊ะเราเลยถ่ายมาให้ดู มาต่อกันที่ที่ 2 ที่นี่คือ Hanoi Train Street ตอนพวกเรามาถึงก็คืออีกประมาณ 10 นาทีรถไฟจะมาแล้วก็เลยต้องรีบหน่อยเดินไปที่ร้าน มาแล้วทุกคนเตรียมพร้อมมาก อุปกรณ์ต่างๆ 3 2 1 โอ้โห ใกล้มากๆเลยทุกคน คือ feel ตลาดร่มหุบ หลังจากรถไฟไปแล้วก็ลงมาถ่ายรูปเล่นที่ร้านได้ แล้วก็ร้านต่างๆนะจะมีตลอดทางเลย ส่วนที่เห็นมุงๆอยู่นี่คือเขาขัดรองเท้ากัน อันนี้ระหว่างทางที่เราจะเดินไปคาเฟ่กันคือถ่ายมาให้ดูนะทุกคนคือต้นไม้ที่ฮานอยนี่เขียวและร่มรื่นมากจริงๆ ชอบ อันนี้ร้านค้าระหว่างทางนะ เราถ่ายมาให้ดูว่าวิถีชีวิตของเวียดนามเนี่ยเขาเป็นยังไง ถึงคาเฟ่แล้ว อันนี้คือเรากำลังเดินเข้าซอยไปนะ คาเฟ่ของเราเนี่ยอยู่ข้างในเลย แล้วก็อุ๊ยอันนี้เขาขายอะไรก็ไม่รู้ข้างๆน่ากิน ถึงแล้วและนี่คือร้าน The Tam Cafe and Bistro ถ้าอ่านผิดขออภัยจริงๆ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาเป็นภาษาอะไร ที่นั่งจะมี 2 โซนก็คือ Indoor กับ Outdoor ด้าน Outdoor เนี่ยจะเงียบสงบและร่มรื่นมากเพราะว่าปกคลุมไปด้วยไม้ใบต่างๆ ที่นี่มีทั้งโซนคาเฟ่และโซนอาหาร แต่วันนี้เราจะมาแวะกินขนมกันนิดหน่อยก่อนที่จะไปต่อ โดยที่แก๊งเราเลือกที่จะนั่งข้างในกันเพราะอากาศร้อนจริงๆ มาแล้วนิวยอร์กชีสเค้กกับคาราเมลปั่น อิ่มแล้วไปต่อไปต่อเดี๋ยวเราจะไปกันที่ Temple of Literature กัน ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วเข้าชมกันก่อนค่าตั๋วเนี่ย 30,000 ดองนะ ก็คือประมาณ 45 บาทเท่านั้นเอง ได้ตั๋วแล้วเอาตั๋ว QR code เดินมาที่ทางเข้าทางนี้ได้เลย เรามากัน 3 คนก็คือใช้ QR code แค่อันเดียว หลังจากผ่านประตูทางเข้ามาก็คือ โอ้โห ข้างในนี่ต้นไม้ใหญ่เยอะมากๆ แล้วก็แบบร่มรื่นสุดๆ โดยวิหารวรรณกรรมแห่งนี้เป็นวัดขงจื๊อที่สร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศเวียดนาม แปลนของที่นี่เนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลึก ซึ่งเราจะมีประตูให้เดินผ่านเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ เมื่อเดินถึงบริเวณกลางวิหารวรรณกรรมก็จะพบกับบ่อน้ำขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางเลย ส่วนอาคารทางด้านซ้ายและขวา จะเจอกับป้ายหินที่วางอยู่บนเตา และป้ายหินเหล่านี้ได้สลักรายชื่อผู้ที่สามารถสอบจองหวนในสมัยนั้นได้ เดินลึกเข้าไปอีกเราจะพบกับประตูอันนี้ ซึ่งลานนี้จะเป็นลานวิหารที่ประดิษฐานของเทพขงจื๊อ ซึ่งเราสามารถสักการะบูชาได้ อาคารด้านข้างจะมีงานประดิษฐ์ตัวอักษรอยู่ ซึ่งเขาจะมีสมุดให้เราเลือกคำเพื่อความสิริมงคล แล้วก็เขาจะเขียนให้สดๆเลย แล้วก็เอามาเป่าแบบนี้ให้แห้ง อาคารอีกฝั่งหนึ่งเป็นเหมือนมิวเซียมที่มีประวัติและเรื่องราวต่างๆ เดินต่อไปอีกนิดมาถึงประตูสุดท้าย หลังจากก้าวผ่านประตูมาก็จะมีเป็นลานโล่งๆตรงกลางขนาดใหญ่ แล้วก็จะมี 3 อาคารเหมือนกัน ด้านในจะมีองค์เทพต่างๆ ซึ่งสักการะบูชาได้ มีพื้นที่ชั้น 2 ด้วย ซึ่งมีองค์เทพเช่นกันขึ้นไปได้นะ ส่วนนี้คือแบบจำลองแปลนของวิหารวรรณกรรมแห่งนี้ ทุกคนจะเห็นได้ว่าใหญ่มากจริงๆ ออกจากวิหารมาแล้วก็แวะเติมพลังกันหน่อย เป็นร้านเฝอนะทุกคน เป็นเฝอไก่เฝอเนื้อ แล้วก็เราสั่งน้ำชาเย็นมาด้วย แล้วก็มีปาท่องโก๋ด้วย ใหญ่และยาวมาก มาแล้วเฝอไก่คล้ายๆเดิมเลยกับเจ้าอื่น อันนี้ก็เป็นเฝอไก่เช่นกันแต่เป็นแบบแห้งนะ ถ้าสั่งแบบแห้งเขาจะมีน้ำซุปมาให้ด้วย แล้วก็อีกจานนึงเนี่ย feel ประมาณยำๆก็ว่าได้ เพราะว่าเขาจะมีหอมใส่มาด้วยและนี่คือหน้าตาอาหารทั้งหมดของมื้อนี้ เรามาต่อกันที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งชาติของเวียดนาม ตัวอาคารเนี่ยที่เนี่ยมีความรู้สึกคล้ายๆกับมิวเซียมสยามเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องซื้อตั๋วก่อน ค่าตั๋วเนี่ยคนละ 40,000 ดอง ก็ประมาณ 60 บาทไทยเท่านั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน งานแสดงทั้งหมดจะมี 3 ชั้นนะ อย่างชั้นล่างโซนแรกอันนี้จะเป็นศิลปะวัตถุทางประวัติศาสตร์ คือที่เนี่ยมีงานให้ดูเยอะมากๆเลยนะทุกคน แต่เนื่องจากเวลาอันจำกัดของเราอาจจะเก็บมาไม่หมด ห้องถัดมาจะเป็นรูปปั้นที่เกี่ยวกับบุคคลทางศาสนา ขึ้นไปด้านบนเราจะพบกับนิทรรศการภาพวาดนะ ซึ่งธีมหรือคอนเซปต์ของห้องนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับสงครามเวียดนาม เอาจริงๆ ภาพวาดสวยทุกภาพเลย แต่ว่าถ้าเรายืนดูใน detail แล้วเนี่ยค่อนข้างเศร้าอยู่เหมือนกัน เรียก Grab ไปเดินห้างกันหน่อย เราจะไปกันที่ Vincom Center Metropolis ในห้างเนี่ยจะมีแบรนด์ต่างๆ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ อย่างเช่น Dairy Queen หรือ Swensen's แล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยจะมีร้านอาหารไทยด้วยชื่อส้มตำไทย ส่วนอันนี้คือโรงหนัง พามาชมร้านเบเกอรี่ด้านล่างสักหน่อย โอ้โห ทุกคนดูขนมปัง น่ากินมาก น่ากินทุกอันเลย แต่ไม่มีพื้นที่ในกระเพาะแล้วจ้า นอกจากขนมปังแล้วเขาก็ยังมีโซนแซนด์วิช ครัวซอง หรือขนมเค้กแบบชิ้นเดียวแล้วก็แบบเป็นปอนด์ด้วย น่ากินไปหมด ดูเบเกอรี่จบ มานั่งพักกันที่ Highland Coffee ร้านข้างๆ มาแล้วเครื่องดื่มที่เราสั่งพร้อมขนมเค้กและบั้นหมี่ บั้นหมี่ที่เราสั่งมาก็คือจะเป็นไส้ทูน่าเหมือนผสมครีมนิดนึง ยาวมากทุกคน แต่รสชาติก็คืออร่อยนะ นุ่มมาก รองท้องเรียบร้อยเรียก Grab กลับที่พักกันสักแป๊บล้างหน้าล้างตา อาหารเย็นวันนี้ที่ร้าน Med Vietnamese Restaurant and Vegetarian Food เลือกเมนูกันนานมาก สุดท้ายเอาเป็นที่ Highly Recommend มาลองกัน เมนูแรกอันนี้ต้องใช้แป้งห่อ ซึ่งแป้งอันนี้จะเป็นแป้งข้าวนะ ไม่ต้องจุ่มน้ำให้นิ่มก่อน คือเราจะกินแบบกรอบๆเลย เมนูนี้จะคล้ายๆเส้นหมี่หมูย่าง แต่ว่าที่นี่เขาจะใช้เส้นขนมจีนกับหมูย่างแทน ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือพนักงานเขากำลังสาธิตวิธีการรับประทานอยู่ ตั้งแต่การใส่ผักใส่หมูจนถึงวิธีการห่อ จานถัดมาเป็นเมนูรวมปอเปี๊ยะทั้งแบบสดและแบบทอด ส่วนอันนี้คล้ายๆขนมเบื้องยวนไส้กุ้ง แล้วก็จะมีผัดผักบุ้งด้วยใส่กระเทียมเจียวอร่อยมาก เมนูนี้ไม่ได้กินเปล่าๆนะทุกคน คือต้องห่อกับแป้งเหมือนกัน เหมือนหมูย่างอันแรกเลย การห่อก็คือคล้ายๆกันเลยใส่ผักใส่ไส้แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม ไปเดินย่อยกันที่จัตุรัสต่อจ้า ซึ่งที่นี่นะเขาจะมีถนนคนเดิน ในช่วงวีคเอนด์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะปิดถนนหมดเลย แล้วก็จะมีคนมาทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างอันนี้จะเป็นวงดนตรีเล่นกันสดๆแบบนี้ เดินมาอีกนิดเจอกลุ่มคนกำลังรวมตัวกัน ไหนเข้าไปดู อ๋อ เขารวมตัวเต้นกัน คือเต้นกันกลางแจ้งแบบนี้เลยหลายๆคน จุดหมายสุดท้ายของค่ำคืนนี้คือสะพานแดงที่เชื่อมไปยังวัดงอกเซินที่อยู่กลางน้ำ หน้าสะพานแดงเขามีขายเหมือนตุ๊กตาปั้นด้วยนะ คือขายเหมือนกันเลยหลายๆร้าน เข้าไปดูมาก็คือน่ารักประมาณ 20,000 ดองตัวละ 30 บาท ถึงสะพานแดงแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่ม แต่คนก็คือยังเยอะอยู่เลย คนพลุกพล่านมากๆ แต่แล้วก็พบกับเรื่องที่ไม่คาดฝัน ปิดจ้า สะพานแดงปิด 4 ทุ่ม อันนี้คือข้อผิดพลาดเลยนะ คือเราไม่ได้เช็คมาก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยววันสุดท้ายเรามาใหม่ EP หน้าเราจะพาไปเที่ยวฮาลองเบย์และซาปากัน อย่าลืมติดตามด้วยนะ